หนึ่งนาทีสี่ตัวเด็ดโดยมาร์กโต๊ะยิ้มกับฟุตบอลรายการคาราบาวคัพอังกฤษในค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาร์เซนอลเตรียมเปิดสนามอามิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมไบรตัน โดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้ายังคงรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกและเพิ่งเก็บชัยเหนือคริสตัลพาเลซได้ในเกมล่าสุด แต่ชัยชนะนั้นก็ต้องแลกมาด้วยกับตัวผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ส่วนไบรตันกลับดูมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ หลังแพ้เพียงเกมเดียวจากหกนัดหลังสุด ชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งและมีผลงานในรายการนี้ที่โดดเด่นสุดๆหลังถล่มคู่แข่งจากลีกรองถึงหกประตูต่อศูนย์เกมนี้ฝั่งเจ้าบ้านอาจจะคิดหนักฝ่ายทีมเยือนดูเหมือนจะดูดีกว่ารองไบรตันไม่น่าแพ้ ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซโดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างมากหลังแพ้ในลีกมาสี่นัดติดต่อกัน ซึ่งเริ่มต้นจากความพ่ายแพ้หนึ่งประตูต่อสองต่อคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คส่วนทางฝั่งปราสาทเรือนแก้ว ก็ไม่ต่างกันนักก็เก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนจากสามนัดหลังสุดและไม่ชนะใครสี่เกมรวมทุกรายการในเกมนี้เกมน่าจะออกมาสูสีมากกว่าจึงมองว่ารองคริสตัลพาเลซน่าจะยังเสมอ วูล์ฟแฮมป์ตันเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซี โดยเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาผลงานสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการเก็บชัยได้เพียงสองนัดเสมอสองแพ้ถึงหกนัด ล่าสุดเพิ่งพ่ายให้กับเบิร์นลีย์ไปสองประตูต่อสามโดยมีซานติอาโก บูเอโนเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในวันนั้น ก่อนหน้านี้ก็เคยเสมอกับไบรตันและท็อตแนมฮอตสเปอร์ทางฝั่งเชลซีของเอนโซ มาเรสกากำลังค่อยๆฟื้นตัวจากช่วงต้นฤดูกาลที่ผลงานสะดุด ทีมเก็บชัยได้ห้าจากสิบนัดหลังสุดเสมอหนึ่งและแพ้สี่โดยมีเกมรุกที่เริ่มกลับมาดุดันอีกครั้งเกมนี้มองเจ้าบ้านยันเสมอไม่งั้นก็พลิกชนะได้สวอนซีซิตี้เตรียมเปิดสนามสวอนซี ดอท คอม สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเจ้าบ้านสวอนซีซิตี้ทีมจากแชมเปี้ยนชิพเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้หลังเปิดบ้านเฉือนชนะนอริชซิตี้สองประตูต่อหนึ่งทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้จะเพิ่งสะดุดแพ้แอสตันวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมลีกแต่โดยรวมพวกเขายังคงอยู่ในฟอร์มแกร่งตามมาตรฐานเรือใบสีฟ้ามีสถิติที่ยอดเยี่ยมในสิบนัดหลังสุดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งและมีคุณภาพเกมรุกที่เหนือกว่าคู่แข่งเกือบทุกทีมในยุโรปจึงมองว่าเรือใบสีฟ้าน่าจับตามองมากที่สุดในค่ำคืนนี้ เรามีทีมพาลุยจัดหนักจัดเต็มกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งในทีมของพวกเรานะครับ